ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็จะไปลงแม่น้ำฮะ น้ำทางนี้ยังท่วมอยู่เลย แต่ว่า ก็วันนี้ก็จะเอา นี่นะครับมนกลับด้านนะฮะ เอามาเทสอยู่เรื่อยๆนะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาตอบคลิปเพื่อนนะฮะ แต่ว่าก็ กำลังทำโมนทำอะไรอยู่นะฮะนี่ก็ลุยน้ำลงมาเพราะเดี๋ยวจะไปลงเรือนะฮะ ก็จะลองดูก่อนว่าจะ <coughs> เอาซะหน่อยครับตรงนี้ สาดุดหญ้าสาดุดหญ้า ลองดู <coughs> อุ้ย กัดแล้วครับโอ้โหไม่โดน โดนแล้วโอ้ยหลุด นี่ติดอีกใกล้ๆเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย เนี่ยกระโดดตอกตักตอกตักเนี่ย หน้าเยอะหน้ามีหลายตัวด้วยนะไม่ใช่ตัวเดียวนะ ตกกัดเลยตกกัดเลยสัตว์
เฮ้ยใหญ่เข้าไปเล่น เฮ้ยกล้องเปิดไม่ติด
<laughs> ตกเป๊าะไปกัดเลย โอ้ย มาลูกมา เข้ากล้องหน่อยเร็ว เร็ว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 อุ้ย สูง
กล้องเปิดไม่ติดนะแต้มแรกลงเว้ย
เอ้ยเฮียเอ้ยเหยียบอีก
แต้มแรก
โอ้ย
เอา
เกี่ยว gripper ไหนนะจ๊ะ
โอ้โหนะมาแล้วนะ
โอ้โห
ติดแล้วไม่ติดเลย
มาแล้ว
เอ้ยสวย
พอได้อยู่พอได้อยู่
สุดยอดเลย โอ้โหร้อนนะเปิดไม่ติดโอ้โหเดี๋ยวขอเก็บภาพลงสวยๆนะฮะ หมายนะครับหมายโคตรสวยนะฮะ แต่มันรกๆหน่อย
ไม่หน่อย
กบยางที่มันกัน
ไม่หน่อยอะ
กัน นะ ขอเก็บภาพลงให้หน่อยโอ้โห
อย่า แต้มแรกแต้มแรก
แต้มแรกลงวะวิ่งได้ใช้นะ แจม
หลายรอบแล้ว
ไอ้ที่ตัวสวยนะ เล็กกว่าเราหน่อยแต่ว่าตัวสวยเลยนะ เต็มคอนะครับนี่กบยางลุงจุ่มเองทำเองนะ
หัวงูเหลือม <laughs> หัวงูเหลือม นี่
จับเลย
ตัวอ้วน ไม่ผอมนะ
นะฮะเก็บภาพลุงหน่อยนะหนึ่งสอง สวย
นี่
ไหนเก็บภาพนี้ให้หน่อยนะเหยื่อ
หัว
สวย <laughs> ยอดไปเลยนะฮะวันนี้เราแถวกันละ
เหลือมสีส้ม
เฮ้ยตามอ่ะ
ตามดิแต่มันติดหญ้าเนี่ย
มา
เบ็ดมันติดตรงนู้นแล้วมันหลุดมันเบ็ดมันหมุนออกนะ นั่น นี่ไง นี่ไง เฮ้ยติดเว้ย โยนสวิงมาดิ สวิงมา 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 สวิงมาโยนเลยโยนเลย
แรกนะฮะนี่
เฮีย อยู่ป่าวะ
แล้วว่าล้อข้างซ้ายเนี่ยโดนแน่นอนนะฮะ
โอ้โหมันติดไอ้นี่เว้ย ติดสวะ
ผมเปิดไม่ติดนะฮะดูอันนี้ก่อน น้ำกำลังลง
เฮ้ย
ยังไงวะอยู่วะอยู่
เอา
อ้าวหลุดไปเลย
เฮ้ยมันหลุดก่อนแล้วว่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันยังว่ายอยู่เลย
โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ สวยครับตัวสวยครับตัวนี้ ตัวนี้ไม่มิดคอนะฮะไม่มิด เนี่ย ดูงามๆครับ อันนี้นะฮะ ตัวสวยๆเลยครับ กดนะฮะไอหัวงูนะครับ ไพทอนนะฮะ ตั้งชื่อให้เธอเลย <laughs> ครับผม เข้ากระโหลกบนเลยนะฮะ เดี๋ยวหล่นน้ำ หลุดไปตวงละเมื่อกี้นี้ โอ้ยไม่โดนนะฮะ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วนะ ดิ้นนะโดดโอ้ย ย้อนกลับมา โดนเลย ใหญ่ด้วยตัวนี้ สวยงามครับตัวนี้ แต่หัวโตหน่อย เอ้ยไม่โตนะ โดดโดดโดด โดดโดด มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวไซส์สวยครับตัวนี้ใหญ่ ดันโลฮะตัวนี้ เอ็ม สองแล้ว ได้มาสองแล้ว เออติดกันเลยตัวนี้ใหญ่ด้วย แต่แม่งไม่ค่อยอ้วนแค่นั้นเอง ใช้ได้ใช้ได้ ไอ้สวยอยู่ มิดเลยเหมือนเดิม ไม่พูดโอ้ยอะไรวะมดตะนอยตัดกัดอีก ไอ้ยา ตัวนี้ใหญ่เลยอะ ใหญ่เลยอะ
เอาเลย
ก็เบิกให้มันสูงสุดเลย
จะสูงสุดหมดแล้วเนี่ย ล้างไว้ล้างไว้
เฮ้ยใหญ่เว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 ้ย
โดนกันแล้วโดนไปโดนกันบ้างนะ เล่นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อย
มาแล้วมาแล้ว
ใหญ่ใหญ่เลย
พอได้พอได้
เฮ้ยสวยนะ เฮ้ย เฮ้ยใหญ่ใหญ่
โอ้ย
เย็นหนึ่งสองไป
จับนี่มาอีกแล้ว
โคตรหมาแล้ววันนี้ลุง นะ
ปลดล็อกปลดล็อก
สวยด้วยครับอุ้ยหมดพอดี
ช่างมัน
ลุงมาหน่อยไป โอ้ไม่ได้เห็นชัดกัดเลย